จุฬาลงกรณ์ จันทรมณฑล จาตุรนต์รัศมี ภาณุรังสีสว่างวงศ์ รายพระนามไพเราะคล้องจองกันของพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระอัครมเหสี พระนามเดิม หม่อมเจ้าหญิงรำเพย พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เรียงตามลำดับดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมหมื่นพิฆเนศสุรสังกาศ ซึ่งต่อมาได้เสด็จเถลิงถวัลย์ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระราชบิดา เป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ขณะมีพระชนมายุสิบห้าพรรษา สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภัควดี กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาที่รัชกาลที่สี่ทรงรักใคร่เอ็นดูเป็นอย่างมาก สิ้นพระชนม์จากอหิวาตกโรค ขณะมีพระชันษาได้เพียงแปดปี ยังความเศร้าโศกเสียใจแก่พระราชบิดายิ่งนัก สาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ องค์ต้นราชสกุลจักรพันธ์ เสนาบดีพระองค์แรกของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ หรือกระทรวงการคลังในปัจจุบัน และ สี่ สมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช หรือสมเด็จวังบูรพา องค์ต้นราชสกุลภาณุพันธ์ องค์ผู้ให้กำเนิดกิจการไปรษณีย์ในประเทศไทย โดยทรงมีพระชนมายุยืนยาวที่สุดถึงสี่แผ่นดิน เสด็จทิวงคตในสมัยรัชกาลที่เจ็ด สิริพระชันษา หกสิบแปด ปี ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ